สวัสดีครับทุกคน ผม TeTae Rock You นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาแนะนำท่อนโซโล่กีตาร์นะครับ เพลงเธอชอบนายของ Loso นะครับ อัลบั้มปกแดงนะครับ เพลงนี้ก็จะอยู่ในคีย์ D minor นะครับ โดยท่อนโซโล่เนี่ยจะใช้เป็น D minor pentatonic นะครับสองบล็อกนะครับช่วงนี้ แล้วก็บล็อกข้างใน อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูการเล่นครับ อ่ะเริ่มท่อนแรกนะครับ จะมีการดันสายสองช่องสิบสามนะครับหนึ่งเสียงเต็ม สลับกับโน้ตสายหนึ่งช่องสิบครับ โดยเราจะดันสายเนี่ยดีดหนึ่งที แต่สายหนึ่งเนี่ยดีดสองที นะครับ แต่รอบที่สามเนี่ยสายหนึ่งจะดีดหนึ่งที อ่าสามรอบนะครับ อ่าแล้วก็มา สายสามช่องสิบสองดันสายหนึ่งเสียงเต็มครับ ดันแล้วก็ลงมา แล้วก็เราจะเล่นระหว่างช่องสิบกับช่องสิบสอง นะครับ แต่พอเรากลับไปช่องสิบเนี่ยจะ pull off นะครับ เพราะว่าโน้ตมันวิ่งค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็กลับไปช่องสิบอีกทีหนึ่ง สายสี่ช่องสิบสอง สายสามช่องสิบ อ่า ต่อไป อ่าถ้าเล่นเร็วๆจะเป็น ตรงนี้นะครับเราจะเล่นการ hammer on สายห้ากับสายสี่ช่องสิบไปสิบสองนะครับอ่าตรงนี้เราจะเล่นสองรอบนะครับ ส่วนรอบที่สองพอเสร็จแล้วปุ๊บเราจะเล่นที่ อย่างนี้นะครับต่อกัน ก็คือ sequence note กลับขึ้นมานะครับ สายสี่ช่องสิบ สายห้าช่องสิบสองสายสี่ช่องสิบแล้วก็สายสี่ช่องสิบสอง แล้วตรงนี้นะครับเราจะทาบที่สายสองกับสายสามช่องสิบ แต่มันจะมีการไวบาโต้นะครับสั่นบางๆนะครับ แล้วก็ดีดคู่กันสองที อ่า แล้วก็ สายสี่นะครับสิบสอง สิบ สิบสองนะครับมี pull off ด้วย อ่าแล้วก็ลงที่เดิมสองที อ่าต่อกัน อ่านะครับช้าๆอีกทีหนึ่ง เร็วๆ อ่าวรรคต่อมานะครับมาในเลย อ่าซึ่งตรงนี้นะครับสัดส่วนโน้ตมันก็จะเหมือนตรงเนี้ย อ่าเราจะเริ่มที่ดันสายสองนะครับช่องยี่สิบนะครับหนึ่งเสียงเต็ม แล้วก็นิ้วก้อยเนี่ยจะกดที่สายหนึ่งช่องยี่สิบ นะครับคือตรงนี้เราจะดันเข้าหาโน้ตตัว A นะครับ แล้วก็เล่นโน้ตตัว C ด้วย อ่าก็จะเป็น ส่วนเหมือนตรงนี้เลย เหมือนกัน อ่าแล้วก็ อ่าเหมือนกัน นะครับแค่เปลี่ยนมาเป็นตรงนี้นะครับอันนี้คือเล่นโน้ตเดียวกันแต่เป็นคู่แปดนะครับ octave ก็คือตำแหน่งสายสองช่องยี่สิบดันสายนะครับแล้วก็ช่องสิบแปดนะครับ แล้วก็สายสามช่องสิบเก้า อ่าลงที่สายสองช่องสิบแปดนะครับผมอ่าต่อมานะครับเราจะรัว อ่าตรงนี้เราจะรัว อ่าดีดสี่ทีนะครับมือขวาจะเป็น split picking alternate ลงขึ้นลงขึ้นนะครับเริ่มที่สายสี่เลยนะครับช่องที่สิบเก้าแล้วก็สายสามช่องที่สิบเจ็ดนะครับสายสามช่องที่สิบเก้าแล้วก็สายสองช่องที่สิบแปด แล้วก็ดันสายสองช่องที่ยี่สิบ หนึ่งเสียงเต็ม กลับลงมาที่สายสองช่องที่สิบแปด แล้วก็ดันสายหนึ่งช่องยี่สิบ หนึ่งเสียงเต็ม อ่าแล้วก็ดันอีกรอบจะขยี้จะอะไรก็ว่าไปเลยไว้บาโต้ไปเลยนะครับจบแล้วนะครับ อ่าก็ตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมเล่นข้างในให้ดูอีกทีหนึ่ง อ่ะยังไงก็ลองฝึกซ้อมดูนะครับท่อนโซโล่เธอชอบนายครับเท่ๆ pentatonic แบบนี้ครับลองดูครับ อ่าส่งท้ายนิดนึงนะครับสำหรับเธอชอบนายนะครับในท่อนท้ายเนี่ยผมมาฟังอีกรอบนะครับที่จริงผมขาดการดีดไปหนึ่งทีนะครับตรงเนี้ย ไอ้ตรงทิ้งตรงเนี้ยสายสองช่องสิบแปดนะครับ เนี่ยถ้าเราจะดีดให้เหมือนต้นฉบับเลยก็ดีดเบิ้ลไปอีกทีหนึ่งแค่นั้นเองครับ ก่อนที่จะไปท่อนรัว นะครับผมอ่าโอเคประมาณนี้ฮะ